สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เพน จะปลูกหมากนะคะ พอดีได้เพาะไว้นานแล้ว วันนี้ก็จะปลูกหมากนะ ก็มาดูต้นพันธุ์ที่พี่เพนได้เตรียมเพาะไว้เมื่อก่อนที่จะฝนจะมาค่ะ ดูที่พี่เพนได้เตรียมไว้เนาะเดี๋ยวเพนพาดูเนี่ยค่ะ ต้นหมากเห็นไหม นี่ อันนี้ทั้งหมากเตี้ยและหมากสูงนะคะ พี่เพนเพาะปนกันเพราะช่วงนั้นไก่มันรบกวน ไก่มันรบกวนก็เลยนี่แหละจำเป็นต้องเขี่ยมารวมกันหมดเลยค่ะ ไม่งั้นก็ไม่ได้เป็นหมากแล้วแล้วก็เอาทางมะพร้าวปิดไว้แบบนี้ค่ะนี่เห็นไหมทางมะพร้าวเพิ่งเอาออก เอ่อ บางทีอาจจะดูช้าไปนะคะ กว่าที่พี่เพนจะได้ปลูกเนาะเดี๋ยวมาให้ดูต้นพันธุ์ที่พี่เพนปลูกกัน อ่าบางคนก็จะบอกว่าช้าไปหรือเปล่า เพราะว่าต้นหมากมันไซส์มันโตแล้ว มันสลัดลูกแล้ว แต่พี่เพนสะดวกประมาณนี้นะคะ ดูต้นมัน นี่ เห็นไหมนี่คือหมากนะคะ ทั้งหมากสูงและหมากเตี้ยนะคะอ่าพี่เพนจะปลูกอยู่หลังบ้านปลูกแซมใน ในร่องต้นไม้ไม้ยืนต้นของพี่เพนนั่นแหละค่ะปลูกแซมกันไป นี่ เห็นไหม ก็การชำของพี่เพนนะคะ การเพาะของพี่เพนก็เดี๋ยวดูง่ายๆเลยเหมือนที่เคยลงคลิปไปค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนพี่เพนเพาะนะพี่เพนก็ใช้แกลบดำเนาะ แกลบดำกับดินคลุกเคล้ากัน แล้วก็กลบเอาหมากมากลบแล้วก็รดน้ำแล้วก็ได้เอาทางมะพร้าวมาโปะไว้ไม่ให้ไก่มันเขี่ยเนาะ อ่าอันนี้ก็พี่เพนเตรียมไปปลูกนะคะ เห็นไหมแบบนี้เตรียมไปปลูก ก็เดี๋ยวมาดูตรงนี้กันค่ะ ต้นโตๆก็มีค่ะ คืออาจจะช้าไปนิดนึงบางลูกก็สลัดลูกไปแล้วค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรมันก็ยังปลูกได้เนาะ สาเหตุก่อนหน้านี้ที่พี่เพนไม่ได้ดึงวัชพืชออกนะคะ ดู เพราะอะไรเพราะอย่างน้อยมันก็ปกปกคลุมตอนที่มันแล้งๆเนาะ ไผ่มันจะได้ไม่ไม่ไม่แห้งตาย ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ วันนี้มีคนมาช่วยงานหนึ่งอัตราค่ะ <laughs> สวัสดีครับพี่นา จะเอ <laughs> พี่นามา holiday นะคะ พี่นามาอยู่กับพี่เพนอีกสามเดือนก่อนที่จะไปทำงาน ก็นี่แหละค่ะจะพามาดูที่ได้ ได้ชำไว้เนาะ ตรงนี้ เอ่อมันจะประมาณน่าจะประมาณห้าร้อยต้นได้ค่ะ ตรงนี้ เอ่อตัวหมากพี่เพนก็หาซื้อของน้าๆในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ เป็นหมากของต้นตระกูลเลย เป็นหมากของ ปู่ย่าแต่ก่อนก็เอามาฝังฝังไว้ จะได้มีแรงบันดาลใจเนาะนิดหนึ่งก็ยังดี สมัยบ้านยายพี่เพนนะที่เป็นบ้านนาตอนนี้ค่ะ ต้นหมากเยอะมากเลยสมัยยายยายจะปลูกหมากเยอะ ก็เลยและเป็นพืชอีกพืชหนึ่งที่ที่ทำเงินได้ดีนะคะหมาก ฤดูกาลหนึ่งก็ใช้ใช้เขาใช้เยอะเหมือนกัน บางคนจะบอกว่าเขาเอาไปกินอย่างเดียวเหรอ จริง ๆ มันไม่ใช่ค่ะ หมากสามารถทำเป็นพาณิชย์ได้เนาะ ก็ลองหาความรู้ดูพี่เพนก็เคยดูเขาจะทำสี ส่งออกนอกออกอะไรอะค่ะ ได้อยู่ก็ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวถึงเวลาก็ เดี๋ยวพี่เพนจะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะคะว่า หลังจากที่ปลูกไปอ่ะ มันโตขนาดไหนแล้วก็ แต่ละปีมันรอดไหมยังไง เดี๋ยวพี่เพนลงให้ดูเรื่อยๆ ก็ไม่ได้ลงช่องนานวันนี้ก็รู้สึกคิดถึงช่องละ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละค่ะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ